สวัสดีครับที่นี่พิพิธภัณฑ์มีชีวิตค่ายวิทยาศาสตร์พื้นบ้าน ตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสีกวัดนะครับ หลังจากที่ชาวนาได้นวดข้าวแล้วข้าวที่นวดมัน มีทั้ง ข้าวรีบนะครับและมีเศษของต้นข้าวปะปนอยู่ชาวนาจึงต้องมีการคัดแยก ให้ได้ข้าวเปลือกที่บริสุทธิ์นะครับสีกวัดคืออุปกรณ์ในการที่จะแยกเม็ดข้าวออกจากสิ่งปนเปื้อนนะครับ สีกวัดนี้นะครับทำด้วยไม้สักนะครับกับโลหะนะฮะด้านหลังนี้นะครับแล้วก็มีทั้งหมด จะมีขาอยู่4ขานะครับและลักษณะเป็นกล่องเป็นตู้จึงเรียกว่าเป็นหลังนะครับสีกวัด1หลัง2หลัง3หลังนะครับ เอาละครับสีกวัดนั้นจะมีอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือตัวที่ทำให้เกิดลมแรงลมนะครับแรงลมนั้นก็เกิดจากการที่เรามีใบพัดนะครับจำนวน6ใบนะครับหรือ5ใบก็แล้วแต่นะครับที่หมุนอยู่ด้านในนะครับที่เป็นโครงนี้นะครับการหมุนนั้นจะมีเพลา ยืดจากด้านนี้ไปอีกด้านหนึ่งนะฮะติดแน่นอยู่กับตัวที่เขาเรียกว่าตัวตุ๊กตานะครับเป็นศัพท์ทางช่างตุ๊กตาติดแน่นอยู่นะครับแล้วก็จะหมุนนะฮะก็จะมี การหมุนนะฮะมันจะมีเฟืองอยู่2ชั้นนะครับ มันจะมีอันแรกเลยที่เห็นอยู่ไม่ได้หมุนอยู่นี่นะครับก็เรียกว่า เฟืองตัวนอกนะครับเฟืองตัวนอกนี้นะครับจะไม่มีเฟืองอยู่ข้างนอกนะครับแต่อยู่ข้างในนะครับเป็นซี่ด้านในนะครับขณะเดียวกันนะครับก็จะมีเฟืองอีกตัวหนึ่งที่ติดอยู่กับเพลาที่ติดอยู่กับใบพัดนะครับแล้วก็ ชาวนาก็จะหมุนนะครับนะจำนวนของการหมุนนั้นนะครับ การที่เราหมุนเนี่ยนะครับจำนวนหมุนไป1รอบนี้นะครับจะทำให้แกนนะครับที่เป็นเพลาเนี่ยครับหมุนไปได้4รอบเพราะอะไรครับเพราะว่า บริเวณแกนด้านในที่เป็นเฟืองด้านในตัวเล็กนี้นะครับ จะมีซี่ของเฟืองอยู่25ซี่ ส่วนตัวด้านนอกนี้นะครับที่มีเฟืองด้านในจะมีอยู่ทั้งหมด100ซี่นะครับเมื่อเราหมุน ด้านนอกไปประมาณ1รอบนะครับก็จะทำให้ เฟืองด้านในหมุนไป4รอบนะครับเป็นเหตุให้เพลานั้นหมุนไป4รอบเช่นกันการที่หมุนไป4รอบนั้นก็ใบพัดก็จะ สร้างลมนะครับพัดให้เกิดลมนะครับไปข้างหน้านะครับวิธีการที่จะทำให้เกิดลมไปข้างหน้านั้นนะครับชาวนาก็จะหันมาทางด้านนี้นะครับแล้วก็ทำการหมุนนะครับ นะฮะหมุน การหมุนนั้นนะครับจะมีลักษณะของ ทางด้านของวิชาการอยู่เรื่องหนึ่งครับคือเรื่องของคานดีดคานงัดนะครับหรือว่าแรงนะครับสังเกตนะครับว่าขณะที่เราหมุนนี่นะครับก้านของคันหมุนนี้นะครับ ก็จะมีความยาวออกมานะครับจุดหมุนอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราหมุนเนี่ยนะครับมันจะเบาแรงเพราะว่ามันมีระยะทางนะครับ นะระยะทางกับแรงเราออกแรงไม่มากมันก็หมุนได้แต่ถ้าไม่มีก้านนี้นะครับเราเอามือหมุนตรงนี้นะครับ มันต้องใช้แรงมากนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเครื่องผ่อนแรงอันหนึ่งนะครับ ที่จะมีการเรียนกันในภายภาคหน้าที่เกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับเมื่อหมุนไปแล้วนะครับ ใบพัดข้างในก็จะหมุน ก็จะเกิดแรงแรงก็จะออกทางด้านนี้นะครับ พ่นออกทางด้านนี้นะครับออกด้านนี้ตลอดเลยนะครับออกด้านนี้ ส่วนด้านบนนี้นะครับเป็นกระบะ ยกได้เปิดได้นะครับ <coughs> ชาวนาจะเอาข้าวฮะที่ยังมีเศษวัชพืชปนอยู่เทลงไปในนี้นะครับ นะเมื่อข้าวเทลงไปในนี้แล้ว มันจะมีร่องฮะร่องทางด้านล่างนี้ครับ ข้าวจะไหลลงไปตามช่องนะฮะ เมื่อไหลลงไปตามช่องแล้วนะครับ แล้วเวลาชาวนาหมุนนะครับ หมุนก็เกิดลม ข้าวมันตกจากกระบะนี้แล้ว ตกลงมาใช่ไหมครับส่วนข้าวที่มันเบาครับมันจะปลิวออกทางด้านปากทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้ออกไปนะครับนะฮะ ส่วนเม็ดข้าวที่มีความสมบูรณ์ก็จะตกลงไปแล้วจะไหลออกมาทางด้านนี้ครับนะฮะตรงด้านนี้เป็นทางที่เม็ดข้าวไหลออกมานะครับชาวนาก็จะเอากระสอบบ้างผีมาลองเพื่อรับข้าวนะเม็ดข้าวที่สมบูรณ์นะครับ ส่วนทางด้านหน้านี้นะครับ นะแกบหรือเศษใบข้าวก็จะปลิวออกครับปลิวออกไปนะฮะ ขณะเดียวกันนะที่ปลิวออกไปนั้นก็มีกระบะอีกชิ้นหนึ่งนะครับคือชิ้นนี้นะครับถอดได้นะครับชิ้นนี้รองรับอยู่ด้านหน้านะครับ กระบะหรือว่าชิ้นนี้นะครับ เขาสร้างเอาไว้เพื่อว่าเมื่อ แกบหรือเม็ดข้าวลีบเนี่ยปลิวออกมาด้านนี้แล้วนะฮะ มันก็จะมีเม็ดข้าวบางเม็ด ที่ยังพอมีเม็ดข้าวอยู่ยังมีน้ำหนักอยู่ก็จะตกอยู่ในรางนี้ เมื่อตกอยู่รางนี้แล้ว ก็จะไหลลงไปข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทางด้านนี้อีกทีนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่ลมออกนะครับ ลมก็จะออกทางด้านนี้นะครับเมื่อชาวนาเอาข้าวไปในกระบะนี้แล้วนะครับก็จะมีช่องปรับนะครับปรับให้ข้าวลงไปมากหรือลงน้อย นะฮะ ตาม แรงลมหรืออาจจะตามความสกปรกของเม็ดข้าวหรือของข้าวเปลือกนั้นนะครับ ลมนะครับหมุนก่อนครับนะฮะ ลมก็จะพ่นออกทางด้านนี้ นะก็จะพาเอาเม็ดข้าวรีบหรือใบข้าวหรือฟางข้าวปลิวออกไปในด้านนี้นะครับส่วนเม็ดข้าวที่เป็น ของดีเม็ดดีนะครับก็จะตกลงไปข้างล่าง แล้วลงไปด้านล่างนี้นะครับ ส่วนข้าวลีบบางส่วนที่ยังดีอยู่ยังใช้โทษครับยังใช้ได้อยู่นั้นก็จะตกลงมาในร่องนี้นะครับชาวนาก็จะเอากระบุงนะครับมาลองไว้ตรงนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นตัวด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นกระบะนะที่ผมได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าเป็นกระบะนะครับสามารถยกได้เคลื่อนย้ายได้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็น อีกด้านหนึ่งของสีขวัดซึ่งไม่มีอะไรนะครับโล่งๆนะครับสีขวัดนี้เวลาทำงานนะครับก็จะมีคนหมุนหนึ่งคนหมุนนะแล้วก็จะมีคนคอยยก กระบุงข้าวที่บรรจุข้าวเปลือกเทหนึ่งคนนะครับ นะฮะขณะเดียวกันก็จะมีอีกคนหนึ่งคอยเอาข้าวจากด้านล่างเนี่ยนะครับ ออกไปนะฮะซึ่งโดยมากก็มักจะปูด้วยเสื่อลำแพนเสื่อลำแพนก็คือเสื่อที่สานมาจากไม้ไผ่วางกับพื้นนะครับแล้วก็ ให้ข้าวไหลลงไปแล้วก็โกยออกไปนะครับใส่กระบุงเอาไปกระสอบนำไปเก็บนำไปขายก็ถือว่าเป็นข้าวเปลือกที่มีคุณภาพเป็นกระบวนการสุดท้ายก่อนที่จะนำข้าวเปลือกเข้าไปเก็บในยุ้งฉางหรือใส่ไว้ในกระพร้อมนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับยังมีสีกวัดอยู่อีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งสีกวัดนี้มีอายุเก่าแก่ประมาณเกือบ200 ปีนะครับ ประมาณ 150-200 ปีนะครับเพราะว่าฝีกวัดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีอายุประมาณเกือบ100 ปี แต่ฝีกวัดอีกอันหนึ่งนั้นเก่ากว่านี้มากเลยนะครับ ลักษณะการทำงานเหมือนกันครับ แต่ทั้งตัวฝีกวัดนั้นจะไม่มีตะปูตอกยึดมีแต่ปลักนะครับ แล้วตัวโครงฝีกวัดนั้นก็จะเป็นไม้นะครับคลุมอยู่นะครับแล้วก็มีการเซาะร่องนะฮะเพื่อล็อกไม้แผ่นบางๆที่คลุมสีขวัดอยู่นะครับ และที่สำคัญก็คือสีขวัด ตัวนี้นะครับ จะมีคอสองคอ คอแรกก็คือจะเป็นการทำให้ดักเม็ดข้าวที่ยังมีคุณภาพที่ดีอยู่นะครับคอที่2ก็จะเป็นการดักเม็ดข้าวหรือข้าวลีบที่มีคุณภาพต่ำลงไปนะฮะปกติแล้วอันนี้นะครับมันจะมีคอในการรองรับข้าวที่ออกมาจากสีขวัดที่เป็นข้าวที่ไม่ดีอยู่เพียงคอเดียวนะครับแต่ในส่วนของสีขวัดอีกอันหนึ่งนั้นมี2คอนะครับ ซึ่งสีขวัดตัวนี้นะครับผมเคยเห็นจากรูปในพิพิธภัณฑ์ของจีนที่กรุงปักกิ่งนะครับก็มีลักษณะเหมือนกันเลยครับไม่ใช่คล้ายนะครับเหมือนกันเลยครับ หลักธรรมของพระพุทธศาสนาที่สามารถนำประยุกต์ใช้ได้ ในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของวัฏฏะ วัฏฏะคือการหมุนเป็นวงกลมของสิ่งสามสิ่ง ก็คือกิเลส กรรมและวิบาก กิเลสนั้นมีทั้งกิเลสที่ดี ได้แก่ฉันทะ และกิเลสที่นำไปสู่ความชั่วร้ายก็คือตัณหา กิเลสนั้นจะไปสู่การกระทำ นะที่เรียกว่ากรรมนะครับ ตามกฎแห่งกรรมในพุทธศาสนา จะมีผลก็ต่อเมื่อมีเจตนา การกระทำใดที่ไม่มีเจตนาก็ไม่ถือว่าเข้าสู่หลักแห่งกฎแห่งกรรมในพุทธศาสนานะครับเช่นกรณีที่เราเดินไปแล้ว ก็ไปเหยียบมดตายหนึ่งตัวซึ่งเราไม่มีเจตนาหรือไม่ได้ประมาทนะครับก็เหยียบพิจารณาดูแล้วแต่ว่ามันพลาดไปเหยียบมดตายไปหนึ่งตัวกรณีเช่นนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นผลแห่งกรรมตามหลักพุทธศาสนานะครับ คราวนี้มาดูต่อนะครับว่า หลังจากที่ประกอบกรรมแล้ว แน่นอนครับคงมีกรรมดีและกรรมชั่วนะครับ ย่อมส่งผล ผลของกรรมก็คือวิบาก วิบากก็จะมีผลตามกรรมที่เกิดขึ้นตามกรรมที่ก่อ นะ วิบากนั้น เป็นวิบากที่ดีหรือเป็นวิบากที่เลว ก็จะก่อให้เกิด กิเลสขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับกิเลสก็จะส่งผลไปสู่กรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะหมุนเวียนอย่างนี้ไปตลอดนะครับถ้าเราไม่หมั่นพิจารณาให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมนั้นก็คงจะต้องมีหลายๆองค์ประกอบเข้ามาพิจารณาร่วมกันนะครับ หลักสำคัญประการหนึ่งก็คือเรื่องของความประมาท ในสมัยครั้งพุทธกาลพุทธองค์ทรงตรัสถามพระอานนท์ว่า พระอานนท์นั้นนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ตอบว่านึกถึงความตายทุกเช้าสายบ่ายเย็นนะครับรวมทั้งหัวค่ำด้วยนะครับ พุทธองค์ตอบว่าการกระทำเช่นนั้นพระอานนท์ประมาทมากเกินไปแล้ว พุทธองค์แนะนำให้พระอานนท์นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกนะครับการนึกถึงความตายนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่ใน คติธรรมนี้ก็คือ ความไม่ประมาท ทุกวันนี้เราประมาทก็เพราะว่าเราคิดว่าเรายังไม่ตายเรายังมีเวลาอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะตายได้ทุกเวลาเพราะนั้นเราไม่ควรประมาท กับสิ่งทั้งหลายนะครับ ขอบคุณครับ